ทำไม เกิดอะไรขึ้น
ที่
MV ศาสตร์
เคยไม่ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนในไอ้เรื่องไอ้นั่นอะไอ้อะไรนะให้เธอไปหมดแล้วอะไรนั่นน่ะ
วันนี้ แอด เฮ้ย
한 번도 난 너를 잊어본 적 없어. 오직
จัง กินอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอีทา
แพงกว่าที่ไทยปะ
แพงแพงเท่ากันปะหรือว่า
ที่ไทยไม่เท่าไหร่75ป่ะ
ออกงานแพงกว่าไทย อืมแบ่งแบ่งแบ่ง
อันนี้ก็คือเมนูที่เราเลือกมา จะอร่อยปะแทท
อร่อยนะแต่ยังไม่ได้กินเลย
อ่ะลอง แททเป็นไงบ้าง <laughs> มึงไม่ต้องทำหน้ามึงไม่ต้องทำหน้างั้นหน้าเป็นไงอร่อยแล้ว
อร่อยมาก
จริงอ่ะ
ได้เลยจ้า ได้เลย
ไอเชี่ยแบม
มึงกูกับเพื่อนเอ้ยไม่ให้
เชี่ยหมูชิ้นน่องควาย
กินดีกินดี
ขอแบบยูแชมเปี้ยนได้ไหม
ได้
ที่แบบสั่นๆอ่ะแต่มึงไม่ต้องสั่นเองนะ นี่มึงสั่นเองหรือเปล่าหรือมันสั่นเอง
สั่นสั่นนิดนึงไม่ได้สั่นเอง แต่ตอนแรกกูถือถาดนี้กูรู้สึกตัวเองเป็นแบบ คนอ้วนกินเยอะ เลยต้องแบบหนึ่งสองสาม ไอ้เหี้ยอร่อยอ่ะ อยากเห็นอ่ะ แบบล่องเรือ กลัวเปียก
ทำอะไรอยู่อะ
กำลังรอกาแฟอยู่
แน่ใจ
ไม่แน่
เข้าหาแสงหน่อยมันมืด นี่ก็ รอ ฟาโร เอ้า ดูนะคะ
มีอีกปะ
ไปแล้ว
อ๋อมีรูปเดียว
อีตังกูสู้ตายไว้ก่อน
อีเล็ก
มึงชูได้ไง
กับฟาโรห์เมื่อกี้ค่ะ
มันอยู่ดอกเดียว
ได้อยู่ดอกเดียว แล้วท่าหน้าแบบ
แต่แม่งไม่ตั้งตัว
อีเล็กแม่งเก่งว่ะแม่งจับกล้องได้ทุกรอบเลย
เดี๋ยวมึงดูรอบต่อไป
ถ่ายกูอะไรข้างใน เสี่ยวเลยเหี้ยนั่งคนเดียว เสี่ยว
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ลูกคู่รัก ดูน้องเขาหน่อย ดูน้องเขา มึงดูน้องเขามอง
อยู่ไหน อยู่กังนัม ทำอะไรอ่ะ ย่านคนรวยนะคะ ย่านคนรวย
คนหล่อด้วยค่ะ
คนหล่อคนหล่อ หล่อแถมรวย เดี๋ยวนะ โอ้โหย คนเยอะแสก
นี่แถวไวกิ้งเหรอ
ตา จะเล่นแล้ว บาย เห็นตัวเองไหม ไอ้เหี้ยตูดลอยตูดลอยตูดลอยเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูตูดกูลอย จะอ้วกแล้ว ขอความรู้สึกหน่อยค่ะ
เชี่ยตูดลอยกูนึกว่ากูจะลอยไปละ
함께해준 그대에게 행복을 눈 감고 그대 그려요. 맘속 그대 찾아줘. 나를 밝혀주는 빛이 보여요.
행복을 놓칠 순 없죠. 그대 나 보이나요?
แน่เลยอ่ะมันอันเล็กๆอะมึง
อะไรนะ อะไรนะ
ว่ากูนั่งไม่ได้แน่เลยอะมันเล็กๆอะเอาไงดีหรือไม่นั่งดี
อาจจะ นั่ง
ไม่ใช่กูนั่งแล้วนั่งไม่ลงไอ้เหี้ยพนักงานเดินมาไล่อย่างเงี้ยอายนะอายไม่ไหว
สุบินนะสุบินสุบินบอกเขาไปอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยเจ็บขา มีครีมดัดเหล็กไหมกูจะมาดัดง้างเหล็กตัวเองออกเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
อะไรนะแม่หม้อ
ไอ้เหี้ยเริ่มเปลี่ยนหัว
밤에 밤에 너는 낮보다는 밤에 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 환한 낮보다는 밤에 밤에 이 밤에 어두운 방에
낮보다는 밤에 와.
우리 이렇게 바쁜 일상 속 둘이 oh, 만날 시간은 없고 밖은 사람들이 너무나도 많아. 따가운 햇빛
ขอบคุณ ถามมึงแพทไปเพราะแพทเป็นเพราะประตูบอกคนที่ถ่ายรูปให้เราหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูมาทำอะไรตรงนี้วะ
KPS นะจ๊ะ
บอกคนที่ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยสวยๆเลย
เออ
กูว่ารายการนั้นแน่เลยอะใช่ป่ะ
อีแทอีแทเศร้าเฮียอะไรไป
นี่ไงนี่ไงเล็ก กูเนี่ยสองมือเลยไอ้เหี้ย
ไม่เอาไงเนี่ยจะลงไหม เหนื่อยแล้วนะแต่ไม่ใช่ลงออกมาเป็นผู้หญิงไม่ไหวนะ
เออกูจับกล้องได้ไม่ทันลบคลิปแบบ
โอ้ยแต่งตัวเหรอวะ
ปัดหน้าแป๊บ
유빈아
เออ หน้าเล็กเท่าหัวเข่าเลย
유빈아
อันยองอันยอง
โอ้กูอยากหน้าตาอย่างงี้มั้งเลย เหนื่อยใครอะ
อันยอง
ใครอะมึง
ใช้ได้ใช้ได้
เอ้ยเอ้ยผ่านไปเร็วมากเดี๋ยว กูแยกประสาทไม่ทัน เออเชิญเชิญเชิญ
กูเดาตรงเนี้ย ช่างแม่ง
ใครอะมึงใครอะเล็กดู
รีบมา
ไอ้เหี้ยลืมปิด เอ้ยมาเหมือนโทนี่รากแก่นอะ
เหมือนเย่เลยอ่ะ เย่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 ใช่เหรอใช่เหรอมึง
แน่เลยอ่ะเย่
ไอ้เหี้ยแล้วใกล้กูมากไอ้สัส
แล้วใกล้
กูเหมือนว่าเย่แน่เลยอ่ะ
ใครวะ
มึงถ่ายยังมึงถ่าย
เยซังอ่ะ เยซัง
ค่ะที่เมื่อกี้เย่อยู่ข้างๆมึง
กูนึกว่าโทนี่รากแก่นตอนแรกกูไม่รู้สึกอะไรเลย
จะมาตกปลาเหี้ยใส่หมวก
เออกูขำไอ้เหี้ยเนี่ยเย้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 
โยนเบ็ดนี่คือ
มีเบ็ดอยู่ในมือ
ใกล้ชิดชิบหาย
เย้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  กูก็เบื่อ
ใครมา อุ้ยอุ้ยอันนี้
อ้าวไปแล้วอ่ะ
เฮีย ไอ้เฮีย
ฮอตพิงฮอตพิงอะไรนะวะ
แล้วตอนนี้ติ่งก็หิว แพ้จัง หิวหิวติ่งหิว ติ่งหิวก็ต้องมา
ใส่
สองสาม
ทรมานปะวะ
เอ้ย สารสัมพันธ์จิ้มดิจิ้มดิจิ้มดิ
많이 기다렸지 I'm so sorry. 나 이제 결심했지 Are you ready? 꽤나 길었지 나의 방황이. 이제 걱정하지 마 다신 가지 않을 테니. 부를 때마다 난 없었지 silence. 걱정 마 도착했으니 shall we dance.
กด record เสร็จยัง
สถาปัตยกรรมสวยมากเลยเนาะ
ดูเบอร์เบอรี่ดิ
มาแล้วล้างสาด แพท
ป่าไม่ใช่ป่าเลยนะ
เหม่อมองอะไร
ป่ายาง
ป่ายาง
เอ้ยยางนั่นว่าจีบ
ป่าอะไร
พูดทั่วเลย
เอางงเอางง
ขอนั่งก่อน
너 같은 사람 또 없어. 주위를 둘러봐도 그저 그렇던 걸. 어디서 찾니 너같이 좋은 사람, 너같이 좋은 사람.
เฮ้ยแทนเดี๋ยวมึงทำหน้าแบบลึกซึ้งดิ แล้วไงต่อจัง
แล้วก็กด press นะคะ ถ้าอยากจะให้หมุนซ้ายก็ไปทางซ้าย ให้หมุนขวาก็กลับมาทางขวา เย้
มันเหยียบได้
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เออว่ะ
แต่มึงเป็นไรวะ
มึงกูขอเหยียบชันเหยียบเซฮุนลงมาหน่อย มึงเอาแบบตรงเป้าตรงเป้า ข้างหน้าขอเลียเป้านะแท้
กำลังลิกๆเลย
เพื่อนกันเลยอ่ะ
ยิ้ม
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหู ความทางเดินนาย
โหจังคือ
ว้าว
ซุปคิมชี
หิวแล้วเราก็จะไม่กินข้าวอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ถั่ว
บอกที
เราจะประหยัดตังค์ค่ะ ไม่ได้ไดเอทอะไรเลย
โอ้กูเหมือนกะละมังเลยว่ะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวกูกินลูกอมอยู่
빨리 전화해. 빨리 전화해. 너 아는 애한테 모두 다 빨리 전화해. 빨리 빨리 전화해. 빨리 전화해. 빨리 전화해. 너 아는 애 나 아는 애 빨리 빨리 전화해.
เราจะเรียกพนักงานแล้วนะ
ไม่มายังไม่มาไม่ได้เรื่อง
ห้องได้แล้วค่ะ เอาไม่ออกค่ะกุญแจห้อง กุญแจห้องไปค่ะคนละห้องค่ะ
ไปค่ะ
부산은 밤 허무하게 보낼 수는 없어. 연락 돌려 남녀노소 아무나 다 속여. 너무 아쉬워 tonight. 시간이 없으니까 비밀을 만들자고 해가 뜨기 전에 불러내 누구든 오케이. 빨리 전화해. 빨리 전화해. 너 아는 애한테 모두 다 빨리 전화해. 빨리 빨리 전화해. 빨리 전화해. 빨리 전화해. 너 아는 애 나 아는 애 빨리 빨리 전화해.
미로소 잠금 해제
010 다음에 뭐야?
친구는 빨리 보내.
난 너랑 춤출 거야.
밀어서 잠금 해제.
010 다음엔 뭐야? 난 너랑 밤샐 거야.
ไม่
빨리 전화해 tonight.